วันแรกก็ฝากเป็ดหน่อย เรื่องต้นเกมแค่นั้น เพราะว่าของเราน่าจะต้องเล่นแบบเกมต่อเกม
ครับ
เพราะว่ามันเป็นแผนที่เป็ดเลือกที่จะเล่น
ครับ
เราค่อยๆแก้กันไป
ครับ
พยายามเชื่อใจกันไว้ เพราะว่าเราทีมเดียวกันแล้วแค่นั้นแหละ
ครับ
โอเคของพี่นิดนิดเดียวเลย ก็เชื่อว่าทุกคนมีพื้นฐานอยู่แล้ว ก็เล่นตามที่ซ้อมแล้วก็ตาม ไอ้แผนที่ทางโค้ชวางไว้
ครับ
เต็มที่นะ
ครับ
อ่ะพวกเรา เอ็ม ไอ ดี เอส
สู้ รอดแล้วไอ้เหี้ยกี้งงไปอย่างเงี้ย
เออ สวยไปสวยแล้ว คือเมื่อกี้ผม report ไม่ถูกเว้ยต้องให้พี่เจ report
ช่วยช่วยนันใช่ไหม
ใช่แต่
ให้ช่วยให้ช่วยที่ไหน
เพิ่มไมค์ Discord
คือขอบวงกับตายแล้วถูกปะ
ใช่ใช่บอกว่าตายแล้ว แต่พี่เข้าใจที่พูดหรือเปล่าว่ามันอยู่หน้าหน้าผมแล้วก็ตรงรถซ้ายมือตัวนึง
เอที่เต้ตายหมายถึงว่ามันสามารถแบบช้ากว่านี้ได้ไหมหรือว่าประมาณนี้
ไอ้น้องโอ้ เด้ ดาว โอ้ย
เหี้ยอะไรวะ
เออได้เหี้ย
นี่แหละมันเอาเพลงเก่งไงนั่นนะ สวย
โอ้
สวยแล้วสวยแล้ว
เจ็บเหรอ
น่าจะแปลกครับน่าจะได้อีกตัวนึง ครับผม
แล้วในส่วนของตัวพี่โบ๊ทเองเนี่ยครับได้มีการเตรียมตัวอะไรบ้างไหมครับก่อนที่จะมาแข่ง พี ดี โอเนี่ยครับ
ก็เรื่องข้อมูล เล็กๆน้อยๆครับแล้วก็คุยกับเป็ดว่าเราจะเล่น รูปแบบไหนดี ก่อนเริ่มต้น ครับเป็ดก็เลยตัดสินใจว่าอ่าโอเคเป็ดมีรูปแบบวิธีการเล่นของเป็ดก็พูดคุยกันก็ แลกเปลี่ยนก็เลยเห็นว่าเออโอเคเอาแบบนี้แหละลุย
ไม่ผมไม่สวยเขาตั้งใจ
ใช่
มันต้องตั้งใจไว้
เต้เต้เต้ไม่ผิดช็อตนี้
มันลงไหน
เขาไปลงแถว บ้านไหนวารัสอะบ้านวารัสร้อยอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอไอเต้โดนโอบี
ใช่ไงก็โอบีไง
สวยโอบีไหม
แล้วมันแล้วมันเนียนมาเว้ย
มันอยู่มันลงไหน
มันลงน้องดีๆนะ น้องไม่ได้เกมนะ
เดี๋ยวผมจะ save
ดูแลมันดีๆนะ
ไม่ต้อง save ไม่ต้อง save
ไม่ไม่ผมผมขอกลางเกมอ่ะ
ไม่ต้อง save ไม่ต้องเล่น safe เล่นเหมือนเดิม เล่นเหมือนเดิม อย่าเปลี่ยนนะ
เดี๋ยวกูอยากเล่นพี่
ได้ได้
ขวาขวาขวา
น้องหนึ่งน้องหนึ่งอีกตัวนึงเจ็บ อีกตัวนึงเจ็บหนักอีกตัวนึงเจ็บหนัก
โอ้ซ้าย
ขึ้นเนินแล้วครับพี่ครับ
สวยเลยมันขึ้นหลังคายิงได้หมดเลย
หน้าบ้านเลยใต้ดินเลย
โอ้โห
เฮ้ยไปตรงนู้นไม่ตกสี่เจ็ดแล้วเนาะ
ได้หนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่ง
ไม่ได้ไม่ได้
ได้ได้ผมอาจจะได้เลย
เราทำของเราไปเรื่อยๆมาตรฐานพอไม่ต้องไปแข่ง
คือถ้าถามว่ากูพี่ไม่เสียดายที่เพิ่มตายนะพี่เสียดายที่เราดักวาวไม่ทัน ถ้าเราดักวาวมาได้สองแต้มสามแต้ม
แม่งมีมอเตอร์ไซค์ผ่านเพื่อนเลยไม่ทัน
ว่ะ
ไอ้เชี่ยมันทะลุกลางไอ้เต้ไอ้
เออมันทะลุกลางเลย
ไอ้เปิ้ลไม่ใช่ไอ้เหี้ย เราก็ไม่ชัวร์ว่ามันจะไปลายไหนอ่ะมันไปได้หมดอ่ะ
ชัวร์พี่
ตรงนั้นอ่ะมันหมายถึงว่าผ่ากลางเลยนะ
ไม่ไม่ใช่ชัวร์
ไม่ต้องผ่าน
โอ้
ไม่ตอนนั้นคือชัวร์
ไอ้เต้อ่านว่า
แล้วได้
ปกติชอบผ่าน
ได้โอบี
ใช่ปะใช่ไอ้เต้มันเดินขยับไง
มันชัวร์เพราะผมขับรถไปดู
ไอ้คนที่ไปเป็ดนี่
มาตั้งแต่ผมรู้เลยว่าไปไหนแล้วเราไปดักแล้วแต่ว่าก็อยู่ที่เรายิงตกเปล่าก็อยู่ที่
แล้วมันขับระหว่างกลางของปื้มกับเต้แบบจริงๆเลยแล้วมันเอาเอาเอาตกยาก จากนั้นแบบแบบสวยจัดเลย
ผมว่าเล่นไล่
ถ้ามันใกล้ไอ้เต้หน่อยหรือใกล้ไอ้ปื้มหน่อย
ปกติ
อย่างเงี้ยเราเราไม่ติดได้ ผมโอเคกับ วิธีการเล่นของเป็ดมากเลย ผมว่าน้องเก่งมากแล้วผมได้เจอเป็ดครั้งแรกด้วยก็ รู้สึกได้เลยว่า น้อง โคตรเก่ง
มันเข้าไปปุ๊บเราเราก็ออกเลยเว้ยแล้วคือเราไม่ต้องไปหยุดโซนนั้นอ่ะแล้วก็ถอยไปเลย
บล็อกซ้าย
ถอยถอยไปบล็อกบล็อกซ้ายอย่างที่เรามา ห้า จี สองเก้าหรือไปตรงไอ้ปื้มไปเลยปล่อยแม่งเลยไอ้เหี้ยน่ะ
อ่ะเขาคือเล่นบอลใช่
แล้วก็คือเล่นตามแบบทางที่เป็ดเดินอยู่อะ
ยังไงขนาดในน้ำยังไม่กระจายเอาดิ
เป๊ะเลยเดี๋ยวถ้ามีคนมุฟมาทำไง
เอ้าก็ขับดีดิ
จะมีเรือ
เฮ้ยแล้วขับเรือนี่ขับล่อขับล่อขับล่อให้เพื่อนเล่นแล้วให้ขับชน
ว่า
วิ่งวิ่งวิ่งอยู่วิ่งอยู่ฟรีฟรีฟรี
เห็ดก็มีนะเห็ดเอคิวฟรี
เย็นได้ใจเย็นค่อยๆ
พี่เต้ยิงไปเลยเชื่อพี่ สวยน้องเอาคิว สวย
เราเอารถไปตั้งหน่อยเอารถไปตั้งหน่อยมีรถตรงนี้คันนึงเอาไปตั้งดิ
สวย
ได้ได้
ได้ปะสวยมาก คนเฟียวคนเฟียว
ทีมเนี่ยมีข้อบกพร่องอะไรบ้างไหมครับพี่
อืมอันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับผมเพราะว่า มันไม่ได้แบบว่ามาอยู่ด้วยกันจริงๆจังๆอ่ะมันก็เลยตอบไม่ได้ว่ามีข้อบกพร่องอะไร
อืมแล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างครับกับน้องๆในทีม
ดีครับดีเพราะน้องๆก็ตามใจผมอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับรู้จักกันอยู่แล้วเลยโอเคมึงคิดว่ามึงอยากมาวะ
ถ้าออกถ้าออกได้ไงถ้าให้ออกก็ออกอ่ะ
อันนั้นไม่บอกอ่ะ
ก็จะสวนเลยสวนนอก
ก็สวนเลยไม่คิดว่ามันจะไม่ถามเลย
ไม่ก็แข่งตึกไว้หน่อยคนนึง
มีกลับไปยัง ไม่จะไปจะไปเนาะ
ที่หลังก็ว้าวเลย
เดี๋ยวสามเอสามตัวท้ายเดี๋ยวสามเอสามตัวสามตัวท้ายนะกู
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ล้มหนึ่ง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 
สอง
แต่ต้นไม้บ้านเรา
ให้เป็ดได้ให้เป็ดได้โล่งๆเลยตัวนั้น
ต้นไม้พี่พี่ตัวนึงต้นไม้ขอบวงตัวนึง
เออ
ตายหนึ่ง
สวย
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เออผมเจอแล้วเจอแล้วตัวเดียวแล้วพี่
เจอแล้วหน้าหน้าพี่เป็ด
ผมวัดสุดเลย บีบไปบ้าง
เอากูรอ
ไม่ได้ไม่ได้แล้ว
ถือให้ ไปเลย เออต้นไม้สวย
ใช่ปื้มตอนนั้นเลย
ต้นไม้
ใช่ใช่ปื้มตอนนั้นแหละ
ยังอยู่ยังอยู่ล่าสุดยังอยู่
เปลี่ยนมาปื้มมาแล้ว โดนเป็น
สวย เอ๊
สอง
พี่พี่ คือสุด
เต็มใส่กล้องเต็มใส่กล้องเต็มใส่กล้องเลยเต็มใส่กล้องเลยเต็มใส่กล้อง
โอ้โหแยกกระสุนหมด
ได้พี่ได้พี่ได้พี่ได้
สวยสวยพี่
หมดตายหมด
บอลบอลบอล
ได้เลยพี่พี่
เออไปหาคิวต่อเดี๋ยว นอน
เว้ย
เฮ้ยนอนอยู่ไอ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 นั้นนอนอยู่ตรงหน้ากูจะไปหนึ่งจะไปหนึ่งซากเลย
มาเน็ตมาเน็ตมา
ขึ้นรถขึ้นรถสี่ตัวขึ้นรถสี่ตัวยิงหน่อย
ซ้ายมีตัวแล้วเห็นแล้วในสมองในสมองในสมอง
ไฟขวาไฟขวา
โอ้
พี่เพิ่มมุมตรงๆพี่อย่าเดินได้นะเว้ยพี่เต้บล็อกเปิดมาแล้วตรงนี้พี่เล่นได้หมดเลย
มันเก่งจังวะไอ้สัตว์
เดียวที่พี่อยากจะเพิ่มเติมก็คือว่าบางทีมันแค่อาจจะเผลอได้ อาจจะเผลอไม่รู้แหละตอนนี้มันเริ่มใกล้เข้ามาแล้วไม่รู้จะเผลอทางไหนเพราะนั้นถ้าเราอยากจะสนุกจริงๆสิ่งที่พี่อยากให้เราเพิ่มก็คือสิ่งที่เราเคยทำแล้วกลับมาก็คือเรื่องของการ
ได้ได้ระเบิดสมัยให้หน่อยดิฟังอ่ะ
ระเบิดสมัยให้พี่
กูล็อกอยู่กูล็อกอยู่
ลองฟรีๆนิดนึง ขอให้นึกถึงวันแรกที่เราเล่นเล่นด้วยความรู้สึกแบบไหน เอาความรู้สึกวันนั้นอะแบบนั้นอะกลับมาเล่นวันนี้อีกครั้ง
มา วันสุดท้ายพี่ดีโอ พี่อยากให้ทุกคนเล่นสนุกอ่ะ <laughs> พี่อยากให้ซีเรียสในมุมพี่นะในมุมพี่
ดี
แบบไม่อยากซีเรียสอะอยากแบบให้มีความสุขตอนเล่นตอนแข่ง มากกว่าพี่เลยเข้ามาวันนี้มาเป็นกำลังใจเอออย่างนี้แหละ feel นี้แหละเออประมาณนี้แหละอยากให้อยากให้อยากให้เป็น feel นี้มากกว่า ที่เหลือก็แล้วแต่แล้วแต่ดวงแล้วแต่วงแล้วแต่เรื่องพวกนี้เลย นะฮะ อ๋อ มีอะไรเพิ่มเติมไหม
ไม่มี
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มี
ก็ละสนุกสนุกคือได้เล่นนะช่วยกันทำได้ครับผม
นะ วันนี้ทำได้หรือทำไม่ได้ช่างมันช่างแม่ง
M I T S สู้
โอ้ยอ่ะเอ็มจีรู้กันอ่ะรู้แหละ เหมือนไม่โดนร้านนะมันเกี่ย
ไม่โดนเอ้ยโดนโดนตัวหนึ่งโดนตัวโดนตัวเพิ่ม
ไม่เป็นไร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 
ใช้ได้เหรอ
โอ้โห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 ไอสัตว์คมคม
ไม่มียาแล้ว
ไอ้สโมกอย่าปาหมดนะไอ้หนู
เหลือสองลูกอะ
เราต้องเดี๋ยวพี่ดูดูลายก่อนได้ได้ได้อยู่
ต้องขำแล้วก็วิ่งปะ
ฟังนะเพิ่มเพิ่มปะอ่าโอเคโอเคมึงรอดปะเนี่ย
อยู่ข้างรถอยู่อยู่ข้างรถอยู่
จะได้อีกแล้วพอไอ้ไอ้ที่ต้องให้บ้านพวกที่นั่นมัน
เออต้องให้บ้าน
บีบไว้
ไหนยิงมาวะห้องน้ำเหรอ
เนี่ยเนี่ยต้องเนี่ยมึงเราปาสโมกเข้าวงได้นิดนึงเว้ยน้อง
มีรถปะมีอยู่ใช่ปะ
ไม่คันกูไม่ได้นะคันกูไม่ได้นะคันกูไม่ได้
เฮ้ยคันซ้ายได้ปะไม่ได้แค่ถอยได้ปะแบบถอยไม่ได้เลย
อะไรข้างบนก็ซ้ายกันอยู่เผื่อเผื่อออกได้
ปูสโมกเข้าไปข้างหน้าเนี่ยเพิ่มปูให้หน่อยเอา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 ไปฟางฟางซ้ายก่อนลูกหนึ่ง
เราจะเข้าจะเข้าไปตรงซ้ายใช่ปะ
ใช่ใช่จะเข้าซ้ายจะเข้าซ้าย
เดี๋ยวตายหนึ่ง
ยื้อหน่อยยื้อหน่อยเผื่อได้ดับเพิ่ม
พี่ทิ้งไว้ให้แล้วใช่ปะพี่เป็ดไหนวะ
ทิ้งอะไรหนู
อ๋อสโมกไม่มี
โอเคพี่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 ฟังแล้วถ้าไงพี่คำได้
ไปชิวเล่าพี่เพิ่มวิ่งได้ปะ
รู้สึกยังไงบ้างครับในการมาเล่นทัวร์นี้ครับแล้วก็ภาพรวมทีมเป็นที่น่าพอใจไหมครับ
อืมน่าพอใจนะสนุกมากครับผมเล่นก็เล่นชิวๆเลยครับ
อ๋อมีความกดดันอะไรไหมครับ
ไม่มีครับไม่มี
เออแปะเลยแปะเลยเฮ้ยแต่เราจะคีย์สองเก้าก่อนนะเว้ยเออเราจะคีย์สองเก้าก่อนนะเว้ย
เฮ้ยกูอยากเข้าไปแปะข้างหน้าก่อนวะ
ตรงไหนเพิ่ม
เดี๋ยวข้างหน้าเราอะ
หลังห้องน้ำเหรอ
เออ
ดันพี่ตามพี่ตามพี่ตาม
คนนั่งหลังกระบะด้วยนะ
ก่อนเราข้ามเราไม่รู้มันไปหมด
ห้องน้ำสาม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วตอนหน้าพี่
เห็นเลยเหรอ
ไม่เห็น
ใช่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 
ไม่ใช่ไม่ใช่กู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 คุยกับไอ้นั้นอยู่
ไม่ได้เดี๋ยวกูฆ่ามันเอง
ความให้ความให้
ว่าแต่ว่าแต่ว่าแต่
ยิงที่ไหนนั่น
อยู่หลังห้องน้ำสองตัวในห้องน้ำหนึ่งตัว
เออ
ต้องกลับอ่ะต้องกลับอ่ะเขาเล่นลายนี้ไม่ได้พี่บี
กดไว้นะเต้กูฆ่ามัน
มันสมมติปิดหน้าตัวเองว่าเพิ่ม
เออเออกดไว้กดไว้ยับยับ
คือคือคือไม่
ยังไกลๆยิงพวกกูมา
ได้พี่เพิ่มตามพี่แล้วนะป้าพี่เพิ่ม
มันอยู่หลังห้องน้ำเหรอ
ใช่ใช่ล่าสุดหลังห้องน้ำสองตัวเพิ่มในห้องน้ำก็มีโดนไฟโดนไฟโดดไปหลังน้ำแล้ว
บอลบอลบอลไปดิไปเล่นดิไปเล่นดิ
มองไม่เห็นเลยว่ะ
รอก็ได้มึงต้องใช้ option ก็ได้ปะ
ตัวเดียวนะที่ตัวเดียวนะที่เห็น
มีเหลืออยู่ครับมีเหลืออยู่
ตอนนี้พอกูตายแล้วสงบสติแล้วกูอะกูกลับไปคนเดิมแล้ว
ไม่ออกวง
น่าจะวิ่งไปตายข้างนอกวงวะ
ตายเหรอ
เฮ้ยยิงมาดิยิงมาดิตอนนี้ ฟังกูนะทีนี้ฟังกูนะตีที่เหลืออยู่อ่ะเดี๋ยวไอ้ที่ต้องมาชนอย่างนี้
ใช้รถแปะตรงไหนด้วย
เนี่ยต้องชนอย่างเงี้ยมันคือ โอ บี นะมันคือ โอ บี
แปะมาร์คสี่แล้วกูหันขวาเออ
มันคือ
ยางแตก
มันคือ โอ บี นะมันคือ โอ บี
แปะมาร์คสามมายิงขวาให้
ขวาขวามันจะขึ้นรถเหมือนกันเออเออไปแปะก่อนเลยไปแปะก่อนเลยกูเดินเล่นให้
ปื้มรอมันชนก่อนแล้วค่อยเปิดน็อกได้สวยเลย
ได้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 เฮ้ย
ผมทิ้งขวาสุด
ปล่อยนะปล่อยนะ
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยเตรียมสู้นะเว้ย
เตรียมสู้นะเตรียมสู้นะมันชนแน่มาแล้วมาแล้ว
บนหัวพี่เลยนัน
จอดหน้าเต้สามตัวหน้าเต้สามตัว
พี่ขาว
มันน็อกมันน็อกหนึ่งมันน็อกหนึ่งร้อยหนึ่งขวาขวานั้น
ยัดยัด
โอ้โหไม่จ่าย
สวยแล้ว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 
ที่แปด
นั่นมันหนึ่ง
ได้มาหนึ่ง
ไม่เราต้องได้ทั้งหมดสามเอต้องได้ครบดิ
ผมได้สองตัว
มึงอ่า
ห้าคิวอ่าคือห้าคิวแล้วที่แบกหนึ่งหกแต้ม
เออหกแต้ม
ตัวทีสติแตก
ท้ายว่ะว่าไว้เกมท้ายว่ะ
ไม่แต่ชาร์เปอร์ไม่มีชาร์เปอร์เหมือนจะไม่มีแต้มเลย
พอมีการเปลี่ยน line-up ในวิดีโอครั้งนี้ครับฟุกรู้สึกยังไงบ้างครับ
ตอนแรกอะกังวลเพราะว่าพี่เป็ดอะไม่ได้เล่นเลยมาเกือบปี แต่ด้วยความคิดและประสบการณ์ที่พี่เป็ดเคยแข่งมาก็ไอตรงเรื่องการพาเข้าวงการเป็น ไอ จี แอล ของเขาเนี่ยอันนี้ไม่ค่อยน่าห่วงที่น่าห่วงคือ movement skill play การเล่นของพี่เป็ดเนี่ยอาจจะสู้ใครไม่ได้ตอนแรกกังวลอย่างนี้แต่พอพี่เป็ดได้ปรับตัวได้ยิงมากขึ้น training ตัวเองมากขึ้นก็ทำให้รู้ว่าพี่เป็ดก็ยังเล่นได้
สามห่างทั้งแปดห่างแปดใช่ไหมอ่าเฮ้ย
สี่สี่บวกสามเจ็ดเจ็ดเท่ากันว่ะต้องไม่ได้เท่ากันพี่ต้องต้องให้ต้องให้ทูนายแชมป์
อีกเหรอ
ใช่ครับ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
แล้วครับพวกเขาจะได้กลับไปพิเศษหรือเปล่าครับเป็นแมชบุรีโอ้ตอนนี้เห็นนั่งเก่งให้อยู่นายแล้ว
ตายวงตายวง
ต้องลุ้นวงหน้า
ตายวงตายวง ถ้าตายวงตัวหนึ่งก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ตายหรอกผมว่าต้องมันไม่ได้ไก่
ก่อนเนี่ยสิสองต่อสาม อี ทู ไนน์ กับ เอ็ม เอช ชลบุรีฮะ
แม่
ปัญหามันคืออะไรรู้ไหม
แค่แต้มเท่ากันเลย
เท่ากันเลยพี่
จบไปแล้วนะครับห้าสิบเกมแล้วก็มิดไม่ได้ตัวครับก็รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ถ้าถามตอนนี้ก็รู้สึก fail อยู่ fail อยู่เหมือนกันที่เพราะว่าตอนแรกอ่ะก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์อ่ะพูดตรงๆเลยว่าไม่คาดหวังเลยคืออยากขอให้แค่ทีมอ่ะเล่นด้วยกันให้สนุกก็พอคือคาดหวังแค่นี้คือไม่ได้คาดหวังว่าจะเอาตั๋วแต่พอมาช่วงวันสามวันหลังมันเริ่มแบบมีลุ้นมันเลยทำให้แบบตัวผมเองเนี่ยคาดหวังที่จะเอาตั๋ว พอ พอสุดท้ายเราไม่ได้ตั๋วมันก็เสียดายครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราทำเต็มที่แล้วเต็มที่แล้วจริงๆทุกคนต่อให้บรรยากาศมันจะดูเฮฮาสนุก ร้องเพลงตอนเล่นก็ตามแต่ว่าตอนแข่งเราก็เต็มที่ตั้งใจ พยายามทำออกมาให้ดีที่สุด
มีอะไรอยากมาฝากไหมครับ
ก็ทัวร์นี้เราตั้งใจทำเต็มที่แล้วจริงๆ สุดท้ายเราไม่ได้ไปก็ไม่เป็นไรครับเราก็จะกลับไปฝึกฝนพัฒนากันต่อไปเรายังเหลืออีกทัวร์หนึ่ง Predator ที่จะไปออฟไลน์ในญี่ปุ่นก็เป็นอีกหนึ่งทัวร์ที่เราจะทำให้เต็มที่ที่สุดหลังจากนี้เราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามก็ฝากติดตามด้วย MiTH จะเปลี่ยนไปในรูปแบบไหนก็ฝากทุกคนให้กำลังใจด้วยนะครับพวกเราจะทำให้เต็มที่ที่สุดจริงๆขอบคุณครับ
วันนี้ที่ไม่ได้ไปนะครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
ผมไม่ผิดหวังนะเพราะว่าผมเห็นน้องมันเล่นกันทุกวันแล้ว ผมเห็นมันมีความสุขอ่ะ มันสนุกอ่ะแล้วมันก็ทำได้เกินคาดแล้ว
ถ้าเป็นไปได้อยากให้พี่เป็ด duckmanz นะครับหรือพี่พีเนี่ย เข้ามาร่วมในทีมเป็นตัวจริงไหมครับ
แน่นอนครับ ต้องอยากได้แน่นอน
ในการที่จะมานำทัพพา น้องๆเล่นถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับผม
อยากกลับมาแข่งไหมครับ
อืม ตอบไม่ได้เลยครับมันเจ็ดสิบสามสิบแต่โอกาสน้อยนะที่จะได้กลับมาแข่งต่อเพราะว่ามัน หลายๆอย่างด้วย ชีวิตด้วยแล้วก็หลายๆอย่างด้วยมันก็พูดยากก็เลยอาจจะ เป็นเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อาจจะกลับ
ครับแล้วสุดท้ายนี้มีอะไรอยากฝากถึงคนที่ตามเชียร์อ่าทีมมิตรอยู่ไหมครับ
ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ตามเชียร์กันมาซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นทัวร์ไหนหรือว่าเชียร์ใครก็ตามนะครับผม ก็ขอบคุณมากจริงๆเพราะทุกๆคนมันทำให้เรามีเราตรงนี้นะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าอย่าไปคาดหวังหรืออะไรเยอะกันนะครับผมในอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นและมีอะไรการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างก็ฝากสนับสนุนกันต่อไปด้วยนะครับผมครับ
ครับขอบคุณครับพี่พี
ครับ
อาจารย์รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกยังไงบ้างก็รู้สึก อืมก็เสียดายเนาะก็เสียดายคือแต่ว่า มันก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างนะ คือ สุดท้ายอ่ะจริงๆแล้วสิ่งที่รู้สึกด้วยตัวเองเนี่ยไม่ว่าตอนที่เราได้หนึ่งแต้มปาด เอ็ม จี ไปที่เราได้ไปหรือแม้กระทั่ง พี ที เอส ที่เราก็ ที่เราก็ไม่ได้ไป แล้วก็ครั้งนี้อีกสุดท้ายอ่ะทีมที่ได้ไปอ่ะคือทีมที่สู้ด้วยตัวเองทั้งสิ้นอ่ะอันนั้นแหละคือสิ่งที่เรียนรู้เลยเพราะนั้นมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้เหมือนกันว่ามันเราจะมาหวังแบบเหมือนกับคนอื่นพลาดแล้วเราจะได้ไปเงี้ยมันมันยาก